กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Who Die First จริงๆแล้วมันชื่อว่า Guess Who Die First นะครับผม เกมแนวๆนี้นะครับผมเราเหมือนได้เคยเล่นไปแล้วนะครับผมเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งมันชื่อว่า Who Die First ธรรมดานะครับผม แต่ว่าเกมนี้นะครับผมมันเหมือนเป็นเกมใหม่ไปเลยนะฮะ มันเป็นแบบภาพดูการ์ตูนขึ้นมานิดนึงนะฮะ ผมว่ามันก็สวยดีนะเขาให้ทายนะครับผมว่าใครจะตายก่อนนะฮะ ระหว่างไอคนที่มันมาห้ามดูดบุหรี่กับไอคนที่มันนั่งดูดอยู่ตรงนี้นะคนนี้นะครับผมเป็นคนที่ห้ามคนนี้ห้ามมาดูดบุหรี่ในที่ทำงานนะดูดทำไมวะเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าใครมันจะตายก่อนกันนะถ้าเกิดไอคนนี้ไปห้ามคนนี้อาจจะโกรธก็ได้นะแล้วแบบต่อยถึงตายเลยนะผมเดานะครับว่าไอคนนี้แหละ น่าจะตายนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเริ่มพันไปที่20เลยแล้วกัน ไปเลย อะ <laughs> เดี๋ยว ผมทายผิด จบแล้วโอ้โหโอเคนะครับผมด่านที่2เลยนะฮะคราวนี้มีคนกำลังเดินเข้าลิฟต์ไปอยู่แล้วยังไงต่อโอ้โหมีคนมาเปิดลิฟต์เล่น <laughs> กวนตีนแล้วจังหวะนี้ ผมดูก็รู้เลยนะครับผมว่าใครจะตายนะฮะไอ้นี่แน่นอนนะครับผมไอ้สองคนนี้นะครับมันไม่อะไรเลยนะฮะมันเป็นแบบอารมณ์มันแบบว่าโอ้โหมากอดกันสิอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไอ้คนนี้นะครับผมทำหน้าตกใจนะแบบมึงยังไงวะฮะอะไรเงี้ยผมเดาว่าไอ้คนนี้ทำหน้าอย่างงี้แม่งต้องตายวะ อ่ะ <laughs> แม่งโยนระเบิดก็ไม่ได้เรียบ <laughs> โคตรโหดเลยด่านที่3เลยนะครับผมคราวนี้เป็นที่ทำงานเหมือนเดิม อะไรเอ่ย <laughs> ทำไมอ๋อคุยกันเสียงดังโอเค เงียบๆหน่อยพวกนายอะทำงานกันไป อ้าวเอาอีกแยะคุยแยะ ผมว่าต้องมีใครตายสักคนนะในเนี้ยไอ้นี่มันหัวเสียแล้วนะฮะไอ้คนเนี้ยแบบพวกมึงนี่แบบคุยกันเสียงโคตรดังเลยกูจะทำงานไม่รู้เรื่องเลยผมว่ามันต้องมีสองคนเนี้ยมันต้องตายอะ สักคนหนึ่งอะหรือไม่ก็ไอ้นี่ตายอะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตายหมดอะไอ้นี่ต้องตายได้เลยแบบเข้าไปยุ่งเรื่องมากอะผมชัวร์เลย ผมว่าเกมมันต้องทิกผมแน่เลยวะ โอเค มันไม่ใช่สรุปคือไม่ใช่ใครตายนะครับคือเขาให้ทายว่าใครชนะ <laughs> ผมทายถูกนะ มันเอา RPG มายิงเลยโคตรโหดด่านที่4นะฮะมีคนกำลังเดินไปอ๋อดูน้ำคกแล้วไงต่อโอ้โห โอ้โหโคตรหยาม เอาไงวะต่อยกันเปล่าฮะ โอ้โหเตะเลยมีเรื่องกันนะจังหวะนี้คือ คนนี้นะครับทำหน้าโกรธแล้วฮะคนนี้ก็ทำหน้าเฮ้ว่าไงอะไรเงี้ยสนใจเปล่า ผมให้เลย ไอเนี่ยตายฮะจัดไปเลย นี่ <laughs> โอ้โหปาแล้วเด้งเข้าถังขยะด้วยโคตรเท่คราวนี้มีคนกำลังเปิดเพลงเสียงดังน่ารำคาญนะคนนี้ก็สมองกำลังจะ <laughs> ผมชอบอีโมจิมาดูที่ <laughs> อีโมจิเป็นรูปแบบระเบิดนิวเคลียร์ออกจากสมองอะ <laughs> มันดูก็รู้เลยนะว่าใครตายอะไอ้นี่ตายฮะ <laughs> ถือระเบิดมันตั้งแต่ไกลเลยนะดูดิโอเคจัดไปเลย รอวันตายได้เลยเพื่อน <laughs> วางระเบิดข้างบ้าน เรียบร้อย บ้านหายเลย คราวนี้ครับมีคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มีคนกำลังขับรถยนต์ตามมาจอดติดไฟแดงด้วยกันบีบแตรเล่นทำไมวะเพื่อน ไอคนที่มันแลบลิ้นเนี่ย <laughs> ผมเกลียดหน้าอีโมจิมันแบบแลบลิ้นแบบตลกที่หายมันก็เป็นไปได้นะว่าเกมนี้มันจะถิกเราแบบถ้าเราเลือกว่าไอคนนี้ตายก่อนอย่างเช่นเราเลือกว่าคนนี้ตายก่อนไอคนนี้ก็ขับรถมาชนเราได้นะ แต่ ไอคนนี้อาจจะหัวร้อนเดินลงมายิงก็ได้เลยนะครับอาจจะมีปืนอะไรเงี้ยผมให้เลยวะไอคนนี้อาจจะตายก่อนวะผมไม่รู้ว่ะ โอเค โอเคผมรู้แล้วตาย <laughs> เดี๋ยวมันได้ด้วยเหรอวะ มันได้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวคนหาอะไรวะแม่งหยิบมอไซค์มาทั้งคันปาใส่รถ what the fuck โอเคครับมีคนกำลัง แจกน้ำโค้กหรืออะไรสักอย่างนะกำลัง แล้วก็คนนี้มันอะไรเนี่ยโจรสลัดไปยังไงเนี่ย เอาไงฮะ อ๋อไอคนนี้มาแทรกคิวนะครับก็เลยคนนี้ก็เลยโกรธนะครับผมดูด้วยว่ามีกี่คนนะมาแทรกคิวไม่รู้เรื่องอ่ะ ไปเลยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวไปไหนอะ <laughs> เอาไปจี โคตรโหดคราวนี้เป็นมอไซค์เหมือนเดิมเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวผ่าไฟแดงเลยเหรอไอ้นี่ทำหน้าแบบตกใจนะครับเฮ้ยมึงผ่าไฟแดงทำเหี้ยอะไรวะแล้วไอ้นี่ก็บอกอ้าวเสือกอะไรอ่ะดูแบบทำหน้าแบบ โคตร innocent <laughs> ผมให้เลยนะฮะผมให้เลย คนผ่าไฟแดงนี่มักจะอยู่ไม่ดีนะฮะ อ่ะไป นี่ไง <laughs> เรียบร้อย <laughs> ตำรวจ <laughs> ตำรวจเอา RPG ยิงแล้ว <laughs> ไอเกมนี้มันเป็นอะไรกับ RPG วะทุกคนในเกมไม่ว่าจะตำรวจหรือคนนะแม่งพก RPG ทุกคนเลย อะไรวะอ๋อคราวนี้อยู่ในโรงหนังนะครับผม เดี๋ยวมีคู่นี้กำลังคุยกันเสียงดังนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเงียบๆหน่อยสิพวกนายนะ เอาโหย ถีบเลยเหรออีคน <laughs> ไอ้กาดในโรงหนังตายไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ตายโคตรโง่เลยเนี่ยมีคนที่ตกใจกับเหตุการณ์ครับแล้วก็มีคนที่กำลังนั่งแบบ ดูอีโมจิเนี่ย <laughs> อีโมจิแบบ <laughs> ผมตลกว่ะ ไอ้คนนี้นะครับผม ไม่น่าจะรอดนะผมว่านะ ดูทรงแล้วมีตั้งกี่คนดูด้วยนี่ไปเลย ผมว่าไอ้นี่มีตัวเอ้ย เดี๋ยว ผมตายผิด สรุปคือแฟนมันตายสรุปคือแฟนมันตายนะฮะคือ ผัวมันไม่ตาย จบแล้วด่านที่10กันแล้วนะครับ มีโจรสลัดอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนกำลังโอ้ปวดขาอยู่นะเหมือนขาเป๋อยู่ อ๋อโอเคนั่งลงเดี๋ยวนี้เลย อ่ะไอ้นี่มันมาแย่งอีกแล้ว อันนี้ง่ายมากเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับผมอย่าไปทำให้ใครเขาโกรธนะฮะดูด้วยดูอีโมจิเขาด้วยนะฮะ ระวังไว้นะเพื่อน โอ้โหเตะทีเดียวตายเลยเหรอมันง่ายไหมเปล่าผมนึกว่าจะแบบจะหยิบเก้าอี้มาตีหัวหรือเอา RPG มายิงนะฮะ มีเจ้าหญิงกับเจ้าชายนะครับผมกำลังขี่ม้ากันอยู่นะครับกำลังเดินทางนะอยู่ๆก็มีเอ้ยโอ้โห เจ้า <laughs> ว่าจากไหนวะตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยไปทหารเดินตามมันไป นั่นแหละไปช่วยเจ้าหญิงมาซะ โอเคเขาให้เราทายว่าใครจะชนะนะฮะ โอ้โหดูก็รู้เลย <laughs> ตัวแค่นี้จะไปสู้ยังไงวะโอ้โห เอาไปเลยคนนี้ผมให้เลย20นะ <laughs> มันเข้าไปนะ โอ้โหแล้วเจ้าหญิงกูเรียบร้อยดูเหมือนจะ ดูเอลกันนะครับ เขาถามว่าใครจะชนะนะฮะก็ ดูก็รู้เลย เกมนี้มันไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆนะ คนมีมีดยังไงมันก็ต้องชนะคนที่ไม่มีอาวุธอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้คนนี้อาจจะเป็นกังฟูหรือแบบอยู่ๆหยิบมีดจากฝั่งตรงข้ามมาแทงตายก็เป็นได้นะ แต่ผมให้คนนี้ว่ะผมไม่เชื่อว่าเกมมันจะหลอกเรานะฮะ ดูเรามาดูดีกว่า โอเคเรียบร้อยอะง่ายเกินคราวนี้เป็นการดวลกันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นการมาดวลกันบนนี้นะฮะโอ้โห ดวลกันแบบว่าอันตรายมากเลยอะแบบคือใครตกไปนี่ก็ตายนะฮะ ผมว่าคนนี้เหมือนเดิมว่ะ ลองดูสิ โอเค โอเค ผมทายผิดเอาโอ้โหคราวนี้มันเป็นตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่ปะทะกับคนตัวเล็กที่มีดาบนะครับแล้วดูหน้าอีโมจิเสีย <laughs> เอาอีกแล้วนะหน้าอีโมจิแบบไม่รู้ว่ามันแลดูแบบมีมชิบหายเลยใครชนะนะฮะโอ้โห เกมมันไม่น่าจะหลอกเราอีกต่อไปนะมันน่าจะตรงเป๊ะนะผมเชื่อเลย <laughs> นั่นไง <laughs> เรียบร้อยครับเอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนวะโอ้โหทำหน้าตาแบบชอบใจเอ้ยโอ้โหมาแล้วอ้าว what the fuck คนต่อไปฮะ ยังไงต่อเอ้ยโอ้ยเกือบหล่อแล้วเพื่อนเกือบหล่อแล้วเฮ้ยคราวนี้มีโอ้โหคราวนี้มีสะพานมาด้วยเอาเลยเอาเลย <laughs> แล้วก็โดนยักษ์ทุบตายเพื่อนเลยวะเฮ้ยโอ้โหใหญ่ปะทะใหญ่มาคราวเนี้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวยักษ์อีกฝั่งหนึ่งแม่งมีหน้าอีโมจิอีกอะ <laughs> ดูหน้าเจ้าหญิงดิ หน้าเจ้าหญิงแบบเมื่อไหร่พวกมึงจะปล่อยกูไปอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็อาจจะชนะก็เป็นได้นะมันต้องตามบทนะมันต้องช่วยเจ้าหญิงอุ้ยโอ้โห โอเค ไอ้ที่นี่ชนะ <laughs> จบแล้ว20 บาทของเราโอ้อันนี้ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะดูออกเลยนะว่าใครจะตายนะ ใครจะตายก่อนนะ ไปเลยพี่ตัวใหญ่เอ้ยผมลืมเลือกตังค์เอาเรียบร้อยได้แค่5 บาทเสียค่าขนมไปเมื่อกี้20โอเคแล้วลงไปตายได้ทำไมวะน่ะไอ้ชิบหายอุ้ยตอนนี้อยู่ในหิมะโอ้โห ยิงเลยเหรอ โอเคโอ้โหโคตรแม่นอะโคตรแม่นอะใครวะเขาคือใคร เฮ้ย โหคราวนี้ยิงไม่โดนเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงยังไงวะสองลูก เฮ้ยอ้าวคราวนี้เอายักษ์มาด้วยฮะ เดี๋ยว ยักษ์มันปีนได้หรือเปล่านะผมไม่รู้นะผมว่าเกมมันต้องแกล้งอะไรแน่เลยวะผมเลือกคนนักธนูดีกว่าวะ นี่ยิงไปนี่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันมาไง <laughs> อยู่ก็ลอยขึ้นมา โคตรเท่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมี replay ดูลอยขึ้นมาแม่โดนยิงตายแผะเอาแก้ววะ คราวนี้มี อะเรียบร้อย ทนเดิมเลยอ่ะมามุกเดิมเลยฮะกระโดดลงไป โอเค ดูฮะเวลาคนตายฮะเดี๋ยวดูครับ เวลาคนตายดูอีโมจิยักษ์นะฮะ แผะ <laughs> เราพานักธนูมาด้วยอ่ะตาที่แล้วไม่มีนักธนูนะฮะแต่ผมเดาว่าคนเนี้ยอาจจะชนะว่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราได้เห็นฝีมือเขาไปแล้วนะฮะ กดไปเลย อ่ะอยากสู้กันเรียบร้อยครับเดินเข้าไปเลย ยิง โอ้โหไอ้นี่ชนะ จบแล้ว ไอ้นี่ได้เจ้าหญิงไปคล้องก็โห เสีย20 บาทโหได้แหวนด้วย อะ <laughs> อะไรมาโดนเจ้าหญิงเตะตาย ต่อไปนะครับผมมีพระราชากับ เดี๋ยว รู้สึกจะโดนไถ่ตังค์นะเฮ้ยโอ้โหมีต้องการเพชรด้วยเหรอเอ๊ะ เจ้าหญิง จัดการซิโอ้ส่งเงินไปให้หมดเลยเหรอ เอาดิแล้วทำหน้าโกรธด้วยฮะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหทำหน้าตาแบบรักด้วยขับเอาเยวิทมีโอเค อ่ะไปกับกูหน่อยนะเพื่อน โอเคอ้าวแล้วเราไปไหนอะ ใครจะชนะนะครับผมระหว่างราชากับพวกโจรนะราชาโกรธมากเลยอาจจะมีพลังก็เป็นได้นะฮะผมให้ราชาไปเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหสปาร์ตา <laughs> มุกนี้ก็มาโอ้โหถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาต่อเกมนี้กัน part หน้านะครับก็สวัสดีครับ